สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง maruyama BC 260 T นะครับ จะเอามาตัดต้นข้าวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับใบมีดที่ใช้นะครับ จะใช้เป็นใบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าใบตัวนี้มันยาวกี่นิ้วนะครับ ใบสิบแปดนิ้วนะครับสำหรับใบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ นาข้าวก็เป็นนาตรงนี้นะครับ นานี้สองไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตัดครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จะตัดแค่ข้างเดียวนะครับ ข้างเดียวก็คือหนึ่งไร่นะครับ จากนี่ไปถึงคันนาสุดโน่นนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เครื่องตัวเล็กกับใบตัวนี้จะตัดได้ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็น้ำมันหนึ่งถังนะครับ เมื่อกี้ผมใส่มา ก็หนึ่งกระปุกนี้นะครับหนึ่งกระปุกนี้ก็คือครึ่งลิตรนะครับ เครื่องตัวนี้ใส่น้ำมันครึ่งลิตรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็มีคนตัดนะครับ ก็ตัดประมาณ สามสี่ เครื่องนะครับ ฝั่งโน้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับน้ำมันไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวผมใช้เพื่อนๆดูพื้นที่นะครับ นี่นะครับตัดจากตรงโน้นมานะครับ ตรงที่เริ่มนะครับตรงคันนาตรงนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปถึงคันนาตรงนั้นนะครับ ก็เหลือประมาณอีก นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ตัดก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับนี่นะครับที่เหลือนะครับนิดเดียวนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเจอหญ้าตรงนี้นะครับที่หนาๆนะครับ ทำให้กินน้ำมันหน่อยนะครับถ้าไม่เจอหญ้าตรงนี้ก็น่าจะ ตัดได้หมดนะครับ นี่นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่านะครับ ตัดต้นข้าวแล้วก็ใส่ใบมีดตัวนี้นะครับ ตัดได้พื้นที่เท่านี้แหละครับ น้ำมันหนึ่งถังครึ่งลิตร การกินน้ำมันนะครับก็ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็น่าจะ พวกหญ้าหนาหญ้าบางนะครับ อันนั้นจะกินน้ำมันเยอะเลยนะครับแล้วก็ขนาดของใบมีดนะครับ ตัวนี้จะใส่ใบมีดที่ค่อนข้างจะยาวนะครับถ้าเทียบกับตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องมีกำลังแค่ยี่สิบหกซีซีนะครับ ถ้าใส่ใบมีดยาวก็ จะกินกำลังเครื่องนะครับแล้วก็ทำให้เปลืองน้ำมันนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ โอ้ฝากก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ จะมาตัดหญ้า ฝั่งโน้นนะครับก็ ที่ติดกันนะครับผมแบ่งครึ่งนะครับเพราะว่า นาตรงนี้สองไร่นะครับ ข้างนี้ไร่หนึ่งแล้วก็ข้างโน้นไร่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ามาตัดตรงนั้นให้ดูนะครับ ว่าเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าจะตัดได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ จะเทียบกับเครื่องน้ำมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ